แลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ที่เรารู้จักกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพอแบบไปอยู่ในรอบแบบท้ายๆเป็นสี่ทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมักจะแป๊กทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ครับ อืม คือเท่าที่พี่มาร์คดูเนี่ยพี่มาร์คเชื่อว่าปัญหาของฮอลแลนด์เนี่ยคืออยู่ที่เรื่องของแท็กติก
ถึงว่า ขี้เสือว่าล่าง
แท็กติก
แท็กติกเพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่ภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาเป็นก็คือการคิดค้นรูปแบบการเล่นที่เขาเรียกว่า total football
อื ม
total football ก็คือการทดแทนตำแหน่งนะครับแล้วก็การเล่นเกมรุกซึ่งเกมรุกที่มีคลาสของฮอลแลนด์ก็คือไม่อุดประตูแล้วพวกเขาจะพยายามผลัดกันขึ้นไปทำ
อืม
ล่างล่างน้ำ
ประตูเหมือนว่าพยายามที่จะทำให้เกมมันสนุกซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่คู่แข่งเนี่ย
สู่
ตั้งรับแล้วสวนกลับและจะทำให้ฮอลแลนด์เนี่ยไปไม่ถึงลูกนำก็เพราะว่าโดนโต้กลับ
ห้อง
ฮอลแลนด์อยากเล่นมันสวยแล้วบุกอีกฝั่งบอกงั้นโอเคเราเล่นน่าเกลียดแต่ชนะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงวะถ้าอัด
ใช่
บอลมันสุดท้ายมันก็คือ
ด้วยกล้องเนี่ย
ปรัชญาครับปรัชญาของทีม
แพ้ชนะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้นี่ก็เป็นปัจจัยไม่น่าเนี่ยเราเห็นโอ้โหดูเล่นสวยงามผู้เล่นซ้อมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยไปถึง
ใช่
แรง
ฝั่งฝันสักที
ใช่ไม่ว่าจะเป็น7-4ยอนครอสนะครับที่ชิงกับเจ้าภาพเยอรมันตะวันตกนำก่อนตั้งแต่นาทีแรกสุดท้ายโดนโต้กลับแล้วก็โดนแก๊ปมูลเลอร์ยิงแซง2-1
น้ำ
เรียบร้อยเนี่ย
แรง
ตัวครับคิดว่าในตัวมิดฟิลด์เนี่ย
บ่มีเจ็บ